สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผม PekkyChan นะครับผม จากเพจ ใน Facebook นะครับ แล้วก็มี YouTube ด้วยช่อง YouTube ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค วันนี้จะมาสอนพื้นฐานในการอ่าน note นะครับ แล้วก็วิธีการฝึกเล่นเพลงต่างๆ พวกโน้ต pattern ของ note ในเกมของ Clone Hero นะครับ ที่ผม เล่นเป็นประจำในไลฟ์สดในของตัวเพจ Facebook นะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มารับชมกันเลย ซึ่งตัว โน้ตที่ผมจะมาให้ดูนะครับ เป็นมาจากโปรแกรมที่มีชื่อว่า Moonscaper นะครับผม โอเค เป็นตัวโปรแกรมที่สามารถ แต่งโน้ตเพลงต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนจะมีคนทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือด้าน description ของตัว Facebook นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าโน้ตต่างๆ นี่มีประเภทไหนบ้าง ก็จะมี strum note ก็คือเป็นโน้ตที่ต้องกด ตัวปุ่มและ strum bar ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือเป็นโน้ตตัว hopo นะครับ HOPO นะครับ hopo ก็จะเป็นโน้ตที่เป็นตัวขาวๆนะ เห็นไหมตัวขาวๆเนี่ยคือดูความแตกต่างระหว่างโน้ตที่เป็นตัว strum note หรือ hopo นะครับ คือ ตรงบนหัวมันเนี่ยมันจะเป็นแบบ ถ้าเป็น strum note เนี่ยมันจะเป็น ขาวดำเห็นไหมที่ผมชี้อยู่ตรงนี้เป็นขาวดำแต่ถ้าเป็น hopo มันจะเป็นขาวๆเลย นะครับข้อแตกต่างของโน้ต2ตัวนี้ก็คือ ถ้าเป็นโน้ต strum เนี่ยมันต้องกดไอตัว strum bar ตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น hopo เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดเราก็คือสมมติเราจะสามารถกดตัว ปุ่มของ red button ได้เลยนะครับ ก็คือตัวปุ่มแดงเหลืองเขียว น้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงินฟ้าหรือส้มได้นะครับ โดยที่การที่เราจะไปกดปุ่มนี้ได้ตัว hopo note เนี่ยได้นี่ก็คือเราต้องไปกดปุ่มก่อนหน้านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือ ไม่ใช่ปุ่มกดโน้ตก่อนหน้านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คืออย่างเช่น ตัวอย่างตรงนี้ก็คือ โน้ตตัวเขียว เราก็ต้องกดโน้ตตัวเขียวให้โดนปุ๊บถึงจะมากด2ปุ่มนี้ได้ก็คือแดง กับเหลืองนะครับผม โอเคมาต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโน้ต tap นะครับ หรือบางคนก็จะเห็น เป็น all tap เป็นอะไรบ้างนะครับ ที่มันสามารถ mod ได้นะครับ tap พวกนี้คือ ไม่จำเป็นต้อง กด strum bar เลย และไม่ต้องกดโน้ตก่อนหน้านี้ให้โดนด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นโน้ตตัวอย่างตรงนี้ก็คือจะเป็นฟ้าส้มก็กดได้เลย ไม่จำเป็นต้อง ไปกดปุ่ม strum bar อะไรเลย โน้ตส่วนต่อมาก็คือโน้ตสีม่วงนะครับโน้ตสีม่วง หรือ Open Note นะครับ Open Note นี่คืออะไรก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปกดโน้ตอะไรเลย แต่ต้องกดคือปุ่มเดียวคือ Strum bar ตรงนี้ขึ้นหรือลงก็ได้ไม่ต่างกัน นะครับ ลืมบอกไปถ้าใครที่เล่นเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับผมก็น่าจะเป็นค่า default เป็นลูกศรขึ้นกับลงตรง คีย์บอร์ดของผม มันจะเป็นลูกศรขึ้นกับลงของด้านนี้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็น default ก่อนเดี๋ยวผมลองปรับให้เป็น หน้าอย่างเดียวก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวปุ่มตรงนี้ นะครับ ขึ้นกับลงตรงนี้นะ ครับก็เรื่องของโน้ตก็จะประมาณนี้อ้อลืมอีกเรื่องหนึ่ง ตัวโน้ตของที่เป็นตัว Open Note หรือตัวโน้ตสีม่วง มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ พอเป็นสีม่วงแล้วเนี่ย มันสามารถเป็นโฮโป ได้ด้วยนะครับอ่ะลองมาดูกัน มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น Open Note และเป็น Hopo หรือโน้ตสีขาวอย่างนี้ด้วย สมมติว่าเราเล่นโน้ตก่อนหน้านี้แล้วปุ๊บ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 พอเจอโน้ตตัวนี้คือเบรกไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ต้องกดโน้ตก่อนหน้านี้ให้โดนก่อนนะครับ แล้วถึงจะสามารถมาทำมากดโน้ตตัวนี้ให้โดนได้นะครับ โอเคมาต่อไปก็คือจะเป็นการ ฝึกนะครับผมวิธีการฝึกในเกม Clone Hero นะครับเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะ pattern อะไรต่างๆนะครับผม สมมติว่าเราไม่ได้ pattern ในเพลงเพลงหนึ่งอะอย่างสมมติผมเลือกเพลงนี้นะครับ Purification นะครับผม มาดูกัน เราก็จะสามารถเลือก section ต่างๆ ได้นะครับผมว่าอาจจะเป็น section A intro A intro B อะไรเงี้ย มันก็จะมีชื่อ section ต่างๆ นะครับผมสมมติว่าเริ่มแรกเลย เรามาดูกัน ฝึก อาจจะกดพลาดนิดนึงนะไม่เล่นไม่เป็นนะเพลงนี้ ยังไม่ได้คล่องยังไม่คล่อง นี่ฮะ มันจะเป็นแค่แบบแค่ส่วนหนึ่งของเพลงนะครับ อะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าอยากฝึกช้าลง เราก็กดที่ ปุ่มลูกศรไปทางซ้ายนะครับ ก็จะลดความเร็วลง ถ้าข้างขวาก็จะคือเพิ่มความเร็วขึ้น ก็เพิ่มได้เรื่อยๆเลย แต่เราก็คง เอาสัก50ก่อน ฝึกเป็น pattern ก่อนเนาะว่าเราจะเล่นยังไง ดูกัน ก็จะเป็นแดงเหลืองฟ้าแดงส้มแดงฟ้าเหลืองเขียวเหลืองฟ้าเขียวส้มเขียวฟ้าเหลือง อะไรอย่างงี้ฝึกให้มันคล่องก่อน จะได้จำได้ว่า pattern เป็นยังไง ประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่าคล่องแล้วสักประมาณสัก10รอบมั้งลองแบบเล่นไปเรื่อยๆเนาะแบบให้มันคล่องมือก่อน นะฮะ อะไรประมาณนี้ลองอีกทีนึง เราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วทีละ 5% ก็ได้นะ ไม่ได้ว่าข้ามไปแบบ 10% เงี้ยมันก็บางทีมันจะไม่ชินนะสมมติว่าเป็น 55% ใน pattern นี้ นะครับผม มาอีกรอบ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าสมมติว่าเราเล่นได้แล้วเราก็สักประมาณ ไปสักประมาณ100เลยก็ได้ สมมติว่าเราชินแล้ว ไหมดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ขึ้นเยอะเลย อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเจอโน้ตอะไรแบบนี้ที่มันเป็นแบบซิกแซกไปมาอย่างนี้นะฮะที่แบบว่าเป็นแดงแล้วก็มาเขียวมาแดงอีกรอบแดง แดงมาเขียวหรอ เอาใหม่ มันจะเป็นแบบ แดงเหลืองแล้วก็แดงอีกรอบแดงอีกรอบแล้วก็ซิกแซกไปมาซิกแซกไปมาอย่างเงี้ยเราสามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้ได้นะครับปุ่มที่เป็นอย่างสมมติอันนี้แดงเราก็จะกดแดงค้างไว้ได้อย่างนี้ แล้วก็ไปโน้ตต่อไปได้ เดี๋ยวให้มัน เห็นโน้ตมากขึ้นเดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน กด ปึ๊บ เห็นไหมสังเกตนะที่จอผมจะกดเขียวค้างกับแดงค้างเพราะว่าอันนี้มันจะมีสลับแดงกับเขียวสมมติว่าอีก section หนึ่งมันก็จะมีคล้ายๆเหมือนกันไอ้ตัวนี้ เห็นไหมเราจะกดแดงค้างไว้ อันนี้ก็จะกดเขียวค้างได้เพราะว่าเขียวมันจะออกบ่อยมาก แต่กดได้แค่ปุ่มเดียวนะหมายถึงว่า ค้างได้แค่ปุ่มเดียวไม่ใช่ค้างสองปุ่มนะ เอาไว้สำหรับแบบว่าเป็นพวกโน้ตไล่โน้ตซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับผมลองดูอีกทีนึง เห็นไหมอันนี้จะกดแดงค้างนี่เขียวค้าง เฮ้ยกดไป สมมติดูความเร็วจริง ประมาณนี้มันจะแบบ มันจะทันนะ แต่ว่าเราจะได้ไปเรียก movement ของนิ้วมันจะได้ไปทันแต่บางคนอาจจะไม่ถนัดนิ้วก้อยนะผม เหมือนเล่นกีตาร์มามันก็เลยแบบถนัดนิ้วก้อยแบบเวลาเราเล่นอะไรเงี้ย แล้วแต่คนเล่นนะบางคนก็ใช้นิ้วนางแทนนิ้วก้อย เวลาไล่นิ้ว อย่างนี้นะครับลองดูอีก section หนึ่งจะเป็น accurate โอ้โหอย่างรัวบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่ผมเคยบอกไปนะครับก็คือเป็น อะไรนะ โฮโพโฮโพ นี่ก็จะเป็นแท็บ ลองดูอีกที โฮโปก็ทำได้เหมือนกันนะอันนี้เหลืองออกบ่อยก็เราก็จะแบบกดเหลืองค้างได้เมื่อกี้ไอ้ตรงจังหวะเนี้ยดูนะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นแบบวิธี basic basic เลยสำหรับใครที่อยากลองฝึก ไม่จำเป็นต้องแบบเล่น 100% เสมอไปนะเราก็แบบฝึก ไอ้ตรงนี้ให้ชำนาญก่อนก็ได้บาง pattern แล้วก็ค่อยเล่นแบบquick play แล้วก็เล่น full play full song ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม ลองดูที ลองไปดูอันอื่น section อื่นบ้างสิ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตไล่ เนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปนะครับใครอยากแบบว่าชำนาญโน้ตแบบไหนก็เล่นแบบนั้น นี่ก็คือมา บอกกล่าวนะฮะว่า วิธีการฝึกเพลงต่างๆเราจะฝึกยังไงได้บ้างครับ แล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็น 100% เสมอไป เอาแค่แบบว่า pattern ให้ได้ก่อนสมมติว่าจะเอาแบบ 100% ไอจังหวะนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะดูโอ้โหไหลลื่นไหลลื่น เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม นี่ก็จะมาบอกทั้ง basic ของ note แล้วก็ วิธีการฝึกเพลง pattern ต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ <laughs> รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า